The Kicking Machine ซุปเปอร์เล็กกิจหมู่9ไม่หวั่นหากต้องเจอซามูไรอันตรายทาเครุเซงาว่าก็พร้อมสู้มั่นใจไม่เป็นรองแน่นอน สวัสดีครับแฟนมวยครับหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่าคู่ชกของซุปเปอร์เล็กและของทาเครุนะครับก็ถอนชกทั้งคู่โดยซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะมีคิวชกกับเจ้าเอเลียสมูมาดี้ในวันที่ 13 มกราคมนี้แต่เอเลียสเนี่ยแจ้งถอนชกมาแล้วครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ เหตุเป็นเพราะเจ็บซี่โครงนะฮะทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยยังหาคู่ชกไม่ได้ท่ามกลางกระแสข่าวลือนะครับบอกว่า ซุปเปอร์เล็กเนี่ยอาจจะได้เจอกับทาเครุแทนรถถังนะฮะ ทางด้านของรถถังจิตรเมืองนนท์ก็ออกมาชี้แจงนะครับเหตุถอนชกเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยไม่สมบูรณ์จริงๆนะฮะไม่เคยคิดหนีชกกับทาเครุเซกาวะ อยากบอกทุกคนที่คอมเมนต์อยากบอกตรงนี้เลยผมไม่มีหนีแล้วไฟนี้ผมแพ้ชนะไม่มีอะไรมากนะฮะเพราะผมไม่ใช่เจ้าของแชมป์ ผมเป็นผู้ท้าชิงแล้วได้ค่าตัวตั้ง 4-5 ล้านผมจะหนีทำไมไม่ว่าจะแพ้ชนะผมได้แน่นอนแต่ผมเจ็บจริงๆถ้าผมไม่สมบูรณ์ไปชกรายการเขาเสียวันแชมเปี้ยนชิพมันต้องสมบูรณ์แบบทุกอย่างเพราะว่ามันเป็นรายการระดับโลกไปแล้วนะฮะ รถถังเนี่ยแจ้งเหตุถอนชกเนื่องจากถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังเจ็บที่มือนะครับเจ็บที่ข้อมือในไฟที่ชกกับซุปเปอร์เล็กนะครับในวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมารักษายังไม่หายนะครับเจ้าตัวยังมีการบาดเจ็บอยู่ ดังนั้นจึงจะเป็นโอกาสของขวาทางเดียวซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ที่เจ้าตัวเนี่ยต้องได้เจอกับทาเครุนะครับเจ้าตัวก็ซ้อมรอรายการมาตลอดซ้อมรอรายการมาเรื่อยๆนะครับซ้อมดีบำรุงถึง ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับซ้อมทำร่างกายอยู่ที่ค่าย ซ้อมเตะซ้อมต่อยมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะลูกเตะของเขานะครับเตะขวาทางเดียวของเขาเนี่ยก็เตะได้แบบหนักหน่วงรุนแรงมาก ซ้อมขึ้นก้านคอด้วยไม่รู้ขึ้นก้านคอด้วยนะฮะก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับร่างกายก็ดี โอ้แล้วถ้าไปเจอกับทาเครุเนี่ยมั่นใจว่าไม่เป็นรองแน่นอนครับสามารถสู้ได้สู้กันได้แบบสนุกสูสีแน่เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ถือแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทอยู่นะฮะก็ยังเป็นที่หนึ่งในรุ่นนี้อยู่ ส่วนทาเครุก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะฮะขึ้นชื่อว่าเป็นนักชกญี่ปุ่นก็ ระเบียบวินัยสูงมากนะฮะระเบียบวินัยจะจัดเลยซ้อมทำร่างกายอยู่ตลอดนะฮะโดยเฉพาะลูกเตะลูกต่อยของเขาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะฮะออกหมัดแล้วออกแข้งได้ไวมาก ขณะน้องโอยังเคยชื่นชมนะฮะว่าทาเครุเนี่ยเขาเป็นนักมวยที่ออกหมัดได้ไวมากฮะแถมเข้าเป้าและแม่นยำอีกด้วย มีลูกหนักด้วยนะฮะถ้าโดนจังๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ร่วงได้เหมือนกัน ย้ำนะครับว่านักมวยไทยเนี่ยอย่าประมาทเขาโดยเด็ดขาด เพราะว่าเขาก็มีดีเหมือนกันนะฮะ ถ้าเขาไม่ดีจริงไม่แน่จริงบอสชาตรีคงไม่กล้าให้เขาเข้ามาเซ็นสัญญาสู่ ONE Championship นะฮะ ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เขาเป็นนักชกสายคิกบ็อกเซอร์อยู่แล้ว มาชกใน ONE Championship เนี่ยอาจจะเข้าทางเขาก็ได้นะฮะ แต่ต้องดูฟอร์มไฟต์แรกของเขาก่อนว่าเขาเนี่ยจะได้เจอกับซุปเปอร์เล็กหรือไม่ฮะ ต้องให้บอสชาตรีเนี่ยออกมาคอนเฟิร์มอีกครั้งนะฮะว่าจะเอาอย่างไรนะฮะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะได้เจอกับทาเครุหรือไม่ ถ้าคู่นี้ได้เจอกันจริงๆ ผมมองว่าถูกคู่ถูกเวลาเลยนะฮะ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กในสายมวยไทย สายคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาก็เก็บมันเรียบหมดแล้วนะฮะในรุ่นนี้ เหลือแค่เจ้าทาเครุนี่นะฮะที่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อน ต้องมารอลุ้นว่าบอสชาตรีจะประกบให้ซุปเปอร์เล็กเจอกับทาเครุในวันที่ 28 มกราคมนี้หรือไม่ฮะ ในศึก ONE 165 ที่ประเทศญี่ปุ่น กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ 5 ยกยกละ3นาที หรือจะให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกด้วย ก็อาจเป็นไปได้นะครับ ต้องรอบอสชาตรีออกมายืนยันออกมาคอนเฟิร์มอีกทีนะฮะ คู่นี้ถ้าได้เจอกันจริงๆ แฟนมวยคิดเห็นกันอย่างไร ระหว่างซุปเปอร์เล็กเจอกับทาเครุ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะฮะแฟนมวยชอบใคร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารวงการมวยไทยรวดเร็วทันใจฉับไว อย่าลืมไปติดตามกันได้ที่แอดไลน์ PK24 @PK24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม